ครับคุณผู้ชมครับเรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการครับนะครับเราสองคนมานั่งกันอยู่ตรงนี้ตั้งวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทุ่มครึ่งถึง
จบค่ะ สี่ทุ่มค่ะ
สี่ทุ่มครับมาเพื่อที่จะมาช่วยกันหาทางแก้ดูแลป้องกัน
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นในแปลงไร่แปลงนาของพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าคุณจะทำพืชประเภทใดก็ตาม
ค่ะ
ทุกคำถามที่คุณโทรมา
ค่ะ
มีคำตอบ
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้นะครับตระกูลงานของรวยด้วยเกษตร
ค่ะ
มีเยอะแยะมากมายตอนนี้
อืม
นะครับมีเรียกว่าดูแลท่านได้ทุกประเภทพืชเลยอะ
ใช่
นะครับคุณก็ติดต่อกันเข้ามาครับ
ค่ะ
ศูนย์ สองห้าศูนย์
อืม
สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปดหนึ่ง
ค่ะ
หก หก ห้า สอง สาม สาม สี่ ห้า และ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หก สอง
ค่ะอืม
นะครับยินดีที่จะรับใช้ทุกเสียงทุกสายกันเลยทีเดียว
ใช่
นะครับในช่วงนี้อย่าลืมผมมันลืมบ่อย
ค่ะ อืม
นะครับหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์นาคาเขาฝากมาอือหือ
ค่ะ
แต่เขาเราก็อยากให้เพราะว่ามันเป็นหนังสือดีๆเนาะพี่น้องจะได้มีข้อมูลความรู้
อืม ค่ะ
เล่มนี้เล่มเก่าๆเล่มเดิมๆที่มีประโยชน์มากมายเพราะหลายท่านยังไม่มีอยู่ในบ้าน
ค่ะ
นั่นก็คือหนังสือเกี่ยวกับเรื่องข้าวอินทรีย์ครับการผลิตข้าวต้นทุนต่ำให้ผลผลิตสูง
อืม
เขาทำกันยังไงอันนี้เขาเรียกข้าวอินทรีย์ไอ้ข้าวอินทรีย์ไอ้ข้าวชีวภาพมันคนละอย่างนะ
อืม ค่ะ ค่ะอืม
นะครับต้องทำความเข้าใจดี
อืม
ข้าวอินทรีย์ก็คือข้าวที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มันมีปุ๋ยของมันเขาเรียกอะไรมีส่วนผสมของมูลสัตว์
อ่า
มีอะไรพวกนี้เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรพวกนี้อ่า
พวกปุ๋ยคอกอืม
แต่ชีวภาพเนี่ยเป็นกลุ่มของอ่า
ค่ะ เป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ค่ะ
จุลินทรีย์และเป็นสิ่งมีชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับที่ไปช่วยเสริมเติมแต่งไว้นั้นให้ท่านทำความเข้าใจนะครับแต่คำว่าปลอดสารเนี่ยทั้งอินทรีย์และชีวภาพปลอดสารหมด
อืม ค่ะ อืม ทั้ง ค่ะปลอดสารค่ะอืม
ได้ทั้งสองเรื่อง
ค่ะ
ตัวอินทรีย์จะไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการการลดปุ๋ยเคมี
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวชีวภาพก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับเหมือนกัน
อืม
นะครับซึ่งของเราสามารถใช้ได้กับทั้งชีวภาพใช้ได้ทั้งเคมี
ค่ะอืม
แต่อย่างปุ๋ยเคมีเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลไปถึงบั้นปลายของผลผลผลิต
ใช่
นะครับว่าจะมีสารคงค้างมีอะไร
ค่ะ ไม่เกิดการตกค้างค่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากระบวนการการใช้ท่านไม่วางแผนเนี่ยปัญหาที่มันส่งผลมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องดิน
ตกค้าง ตกค้างที่ดินทำให้ดินแน่นค่ะอืม
ที่ดินทำให้ดินเนี่ยมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามจะรณรงค์ว่าพยายามลดเถอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับปุ๋ยเคมีซึ่งเราเป็นประเทศที่นำเข้าปุ๋ยเคมีมากมาย
อืม ก็ถ้าเราถ้าเราจะลดได้จริงๆเนี่ยหมายความว่าดินเราต้องสมบูรณ์จริงนะ
ครับ ถูกต้อง
ถ้าถ้าตราบใดที่ว่าดินของเรายังไม่มีความสมบูรณ์จริงเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะอืม
อ่าฮะส่องมาแล้วครับราคาแปดสิบห้าบาท
อืมค่ะ
<laughs> ใครอยากจะได้หนังสือเล่มนี้ไปครอบครองนะครับก็ราคาแปดสิบห้าบาทข้างในนี้ก็มีข้อมูลความรู้
อืม
มากมายเกี่ยวกับเรื่องการปลูกข้าวแบบ อินทรีย์
อินทรีย์
นะครับ
เดี๋ยวนี้เขาจะมีข้าวอินทรีย์มีข้าวออร์แกนิกอ่านะคะ
ใช่ อ่าออร์แกนิกเป็นประเภทไหนทำความเข้าใจกันด้วยพี่น้องบางทีเราก็จำกันแบบ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
จำกันแบบอะไรเขาเรียกอะไร
ถ้าเป็นในกลุ่มของพวกต่างประเทศนะคะอาจารย์อย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาจะใช้วิธีออร์แกนิกอ่าก็จะเป็นในกลุ่มพวกนี้นะคะอืม
ครับ ครับ นะฮะก็เป็นตัวเติมเป็นตัวเสริม
แต่ทุกตัวก็คือปลอดสารพิษหมดอืม
ใช่ ทีนี้เราก็ต้องมาดูซิว่าสภาพของเรานั้นเหมาะกับอะไร
ค่ะ ใช่
นะครับสถานการณ์ของเราศักยภาพของเราที่จะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะสร้างอุปกรณ์ที่มาช่วยเหลือเนี่ยมันสามารถจะลงทุนกับตัวไหนได้
อืม ใช่
นะครับคุณสามารถจะทำได้ทุกประเภทพืช
ค่ะ อืม
นะครับอ่ะอันนี้นะครับแปดสิบห้าบาท
ค่ะ
คุณโทรมาเราส่งไป นะครับแล้วก็มีแนวทางและแบบอย่างการผลิตทุเรียนมังคุดเงาะ
อืม โอ้
ยุคใหม่
ค่ะอืม
อันนี้ต้องต้องต้องเป็นสำคัญน่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ทำสวน
อืม
ผลไม้ประเภทนี้นะครับ
ค่ะ
เราขออนุญาตสนับสนุนท่านอย่างเป็นทางการ
อืม
เพราะเราเป็นกังวลเหลือเกินครับว่าต่อไปไอ้ผลไม้ประเภทนี้มันจะหมดไปจากประเทศไทย
แต่อยากจะบอกอย่างนี้นะคะใครที่ปลูกทุเรียนเนี่ย
ครับ อ่ะฮะ
ถ้าประเทศเปิดคือหมายความว่าปีห้าแปดเนี่ยท่านสบาย
คุณจะรวยมหาศาล
เพราะว่ายังไม่มีประเทศไหนที่ปลูกทุเรียนได้
ใช่
นอกจากประเทศไทยแล้วต่างประเทศก็ชอบรับประทานด้วยนะ
จำไว้ จำไว้แล้วต่อไปเขาซื้อถึงสวนเลย่
อืมนะคะ ใช เนี่ยคะแต่ว่าคุณต้องปลอดสารพิษ
อ่า ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครมีต้นเล็กต้นน้อยแล้วยังเขาเรียกขยับขยายได้เพิ่มแปลงได้อะไรได้เตรียมเลยนะครับ
เนี่ยค่ะ อ่า ค่ะ อืมค่ะ
ปลูกไปเลย
ค่ะ
นะครับทุเรียนเงาะมังคุดอะไรพวกนี้
อ่าค่ะ
ทุกประเภทผลไม้ที่นี้พยายามจะบอกพี่น้องเกษตรกรว่าพี่น้องครับบางทีพอเขาตื่นอะไรกันพวกเราก็ตื่นตามเขาว่า
ใช่ อ่าใช่ ค่ะ
โอ้ยพี่ปลูกยางพารากันหมดประเทศแล้วอ่ะ
ก็บางที่นะคะเขาบอกว่าอ่าปลูกปลูกยางอยู่อ่ะยางไม่ดีโค่นยางทิ้ง
อ่า
อาจจะไปปลูกบางทีปลูกทุเรียนอ่ะทุเรียนมีปัญหาโค่นทิ้ง
โค่นทุเรียนทิ้งเป็นเรื่องเป็นราวเลย
<laughs> โอเค อ่าใช่
นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะได้หนังสือเล่มนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับส่งตรงถึงบ้านคุณเช่นเดียวกันเพียงแต่คุณโทรมานะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นมาให้ด้านล่างนะครับโทรมาตอนนี้ครับปึ้งปึ้งปึ้ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ส่งถึงคุณเลย
ค่ะ
นะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้มีเสียงมีสายเข้ามาครับจากคุณจุกสุพรรณครับผมสวัสดีครับคุณจุกครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ครับผม คุณจุกอยู่สุพรรณอยู่อำเภออะไร
ครับ อำเภอสองพี่น้องครับ
สองพี่น้องเราคุยกันบ่อยไหม
ก็หลายครั้งอยู่ครับ
ฮะ
หลายครั้งอยู่ครับ
หลายครั้ง
หลายครั้งอยู่เป็นยังไงบ้างตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านครับ
ก็ปกติดีครับ
อ่าวันนี้อยากจะโทรมาคุยอะไรกับเราบ้าง
จะคุยเรื่องหัวเชื้อนะครับ
ว่า
หัวเชื้อนี่ตอนนี้ผมเลี้ยงกุ้งอยู่ผมจะเอาไปบ่อกุ้งได้ไหม
หุ้ยอย่าเที่ยวฉีดเลย
ใช่
คุณจุก
ครับผม
ถ้าคุณเอาหัวเชื้อไปฉีดบ่อกุ้งสิ่งที่มันจะเกิดตามมา ฟังนะ
ครับผม
กุ้งคุณจะโตไวกว่าปกติ
ครับ
กุ้งคุณจะแข็งแรงกว่าปกติ
ครับผม
คุณจะโอ้โหจะบอกว่าอะไรดี สุดยอดอ่ะมันสุดยอดอ่ะ
เพราะว่าผมจะใช้ได้ตั้งแต่ตอนเริ่มปล่อยลูกกุ้งเลยไหม
จริงๆแล้วคุณต้องใช้ตั้งแต่ตากบ่อ
ครับ
ปกติคุณตากบ่อใช่ป่ะ
ครับผม
คุณเอาปูนขาวโรยใช่ป่ะ
ครับผม
คุณไม่ต้องเลย คุณใช้หัวเชื้อผสมเอ็มฟัสหนักๆฉีดเลยครับ
โอ้ใช้ฉีดเลย
ฉีดผนังบ่อคุณเลย
ครับ
นะครับแล้วมันจะปรับเลนมันจะทำเวลาคุณปล่อยน้ำเข้าไปเนาะ
ค่ะ อืม อืม
คุณก็ฉีดในน้ำอีกรอบหนึ่งปรับอันนี้ไม่ต้องผสมเอ็มฟัสแล้วนะ เพียวๆเลยมันก็จะปรับสภาพน้ำคุณอุ้ยสวยสดงดงามน้ำคุณจะมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นมีการสร้างสิ่งที่ลูกกุ้งต้องการเขาเรียกอะไร แพลงก์ตอนนะ ใช่ไหม
ครับผม
อือฮึ
ตอนตอนนี้เอ่อคุณอยู่ในช่วงไหนคะคุณจุก
ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มปล่อยไปครับ
คุณปล่อยลูกกุ้งไปหรือยัง
ปล่อยแล้ว
ปล่อยไปแล้วครับ
อ๋อปล่อยไปแล้วเนาะเอ่ออันอันนี้ปล่อยไปได้กี่วันแล้วคะขอโทษค่ะ
อือฮึ
เพิ่งจะปล่อยได้สองวันครับ
อ๋อปล่อยได้สองวันก็อย่างนี้เดี๋ยวสักเจ็ดวันผ่านไปอ่ะคุณก็เอาหัวเชื้อใส่เข้าไปได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเจ็ดวันนี้คุณต้องให้อาหารใช่ไหม
ต้องเริ่มให้เลยครับตอนนี้ก็ให้อยู่
ให้เริ่มให้แล้ว
อ๋อแล้วแล้วในบ่อคุณมันมีลายแดงเกิดขึ้นหรือยังคะมีลายยัง
ไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดเลย
พวกนี้เขาเติมทั้งนั้นเอง
อืมเหรอคะ
พวกนี้เขาต้องเติมเข้าไปเขาต้องเอามาให้ถูกไหม เพราะว่า
ไม่ค่ะมันเกิดขึ้นเองค่ะอาจารย์เกิดได้พวกพวกแพลงก์ตอนพวกอะไร
ไม่ ไอไอตัวลายแดงนะปัจจุบันเนี้ย
ตอนตอนตอนที่เขาปรับสภาพน้ำอะไรพวกนี้เพื่อที่จะให้มันเกิดพวกนี้
ใช่ไอตอนปัจจุบันในการเลี้ยงกุ้งรุ่นแรกเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ก็ก็เดี๋ยวเจ็ด
ส่วนใหญ่แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ซื้อ มาเติมให้เขา
<laughs> ก็ก็
อ่าฮะ
ก็เป็นเป็นยุคใหม่นะคะก็แต่ว่าตัวนี้เราอยากจะบอกอย่างนี้นะคะถ้าหากว่าคุณจุกเนี่ยใช้ตั้งแต่ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ บำบัดเลนใช่ไหมคะ แล้วก่อนที่คุณจะเปิดบ่อเนี่ยอันนี้หมายถึงว่าครั้งต่อไปนะคุณน่ะเอาไปฉีดพ่นก่อนที่จะเปิดบ่อสักครั้งหนึ่งแล้วพอตอนที่คุณปล่อยน้ำเข้าบ่อคุณปล่อยตามน้ำเข้าไปเลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้มันจะไปช่วยปรับค่า พี เอช ไม่ให้แกว่งน้ำจะสีสวยแต่ทีนี้ตอนนี้คุณปล่อยลูกกุ้งไปแล้วเดี๋ยวพอเจ็ดวันน่ะคุณถึงปล่อยหัวเชื้อเราเข้าไป นะคะ
ครับ
น้ำลึกกี่เมตรคะ
น้ำก็เพราะตอนนี้ปล่อยใหม่ๆน้ำยังประมาณสักห้าสิบเซน
เลี้ยงมันอยู่
อ๋อยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่
ครับ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวสักเจ็ดวันเอาอย่างนี้ปกติถ้าน้ำลึกสองเมตรเนี่ยเราจะใช้ประมาณหนึ่งลิตรเนาะแต่ว่าอันนี้คือน้ำมันยังน้อยคุณก็อาจจะใช้แค่ครึ่งลิตรพอคุณเลี้ยง
ครึ่งลิตรต่อไร่นะครับ
ครึ่งลิตรต่อไร่เพราะว่าน้ำคุณยังน้อยแล้วขอโทษนะคะเป็นบ่อธรรมชาติหรือบ่อใบพัดคะ
บ่อใบพัดครับ
บ่อใบพัดคุณสาดหน้าใบพัดเลยนะคะ
ครับผม
อ่าสาดหน้าใบพัดเลยแล้วก็ให้ใบพัดเป็นตัวตีและพอพอพอน้ำเพิ่มขึ้นน่ะนะคะถ้าน้ำถึงสองเมตรเมื่อไหร่คุณต้องใช้หนึ่งลิตรต่อไร่ นะคะ น้ำลึกสองเมตรนะค่ะไม่เกินแต่ว่าเมตรห้าสิบก็ใช้หนึ่งลิตรได้นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะแต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งอะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ค่อยคำนึงถึงเรื่องน้ำว่าเขาจะรอให้น้ำ drop ก่อนแล้วเขาถึงจะถึงจะเติมเติมในเรื่องของตัวที่จะไปปรับถ้าหากว่าคุณจุกอะอยากให้กุ้งมีคุณภาพดีเนี่ยตอนนี้กุ้งยังเล็กไม่เป็นไรคุณอาจจะเป็นสิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดกุ้งมันโตขึ้นมาเนี่ยคุณควรจะต้องใส่ประมาณสักอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแต่ถ้าฝนตกเนี่ยคุณต้องใส่อาทิตย์ละครั้งเลยไม่งั้นเนี่ยปัญหาเรื่องเชื้อโรคจะตามมานะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ มีคำถามอื่นไหมคะ
ไม่มีนะครับ
ค่ะ
แน่
จะ ผมเอามาใช้อยู่กับนาอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อใช้แล้วอยู่กับนา
อ๋อค่ะ อืม
แล้วนาเป็นไงบ้างล่ะ
ก็ดีครับ
ดียังไงอ่ะ
ก็ดีทุกด้านอ่ะ
ดีทุกด้าน
โอ้ถามอย่างนี้
เพราะว่า
ถามอย่างนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่รู้อะไรละดีจบเลย
ผมเลือก
ดีดีทุกด้าน
อืม ให้ข้อมูลความรู้คนอื่นเขามั่ง
ก็ผมเอามาย่อยสลายซังก็ดีครับ
ฮะ
ย่อยสลายซังก็ใช้ได้ผลครับ
อืม
อืม
แล้วก็เอามาฉีดข้าวก็ข้าวก็ไม่เป็นโรค
อืมค่ะ
แต่ก็มีปัญหาตอนช่วงหนาวอะ
แล้วได้ได้ได้บำรุงแบบที่เราแนะนำไหม
ครับก็ผมก็ฉีดอยู่ประมาณสิบวันครั้งครับ
อืมได้ลงดินไหม
ลงครับ
ข้าวเราก็ยังยังอยู่ได้ของคนอื่นเขาเหลืองก็หนอ
ครับ
อือฮึ ของเราเขียวอยู่ไหมตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นก็เขียวแต่ก็มีเหลืองๆหน่อยๆ
อือฮึ
แต่แต่ก็ไม่ถึงก็เหลืองมาก
ตอนนี้ฟื้นแล้วใช่ไหม
คนอื่นเขาเหลืองยังข้าวสุกเลย
อือฮึตอนนี้ข้าวกี่วันแล้วล่ะ
ข้าวผมเจ็ดสิบกว่าวันแล้วครับ
ออกหมดยัง
ยังไม่ออกครับเพราะมันเจอหนาวช่วงนั้นไง
อ๋อชะงักอยู่
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้มันกระชากกระชากเต็มตัวมาแล้วใช่ป่ะ
เป็นเหมือนกันหมดอ่ะ ครับผม
อืม ดีครับแหลมเลย
ค่ะ
ก็ผมก็ ใช้จากของคุณเนตร
อ๋อน้องเนตร
ครับ
อืม
เนตรใจซื่อ
อืมค่ะ
ครับผม
มือสะอาด อือฮึนี่ถามนิดนึง ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ครับผม
ให้ปุ๋ยรองพื้นไปแล้วใช่ป่ะเอ้ยให้ปุ๋ยเออใช่ไอ้ให้ปุ๋ยอ่าอุ้ยตายเดี๋ยวเรียกปุ๋ยรองพื้นด้วย
ให้แล้วครับ
ปุ๋ยรับ
ให้ให้ปุ๋ย
รับท้อง
ท้อง
รับท้องไปแล้วใช่ป่ะ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
อืม
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดครั้งสุดท้ายไปแล้วใช่ไหม
ยังครับเดี๋ยวจะฉีดอีกสักครั้งเลยเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
อืม ยี่สิบแปดเหรอ
ครับ
แสดงว่าเพิ่งจะเริ่มปิ่มๆแล้วสิ
ข้าวผมจะเริ่มต้นกลมๆ
ต้นกลมอืม
อืมรีบเลยเพราะว่ามันจะได้สะสมไง
ครับ
ครับผมช่วยมาหน่อยหนึ่ง
ครับผม
อืม นะ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีนะครับ
โอเคขอบคุณมากคุณจุก
ครับผมครับ
ลองไปใช้ดูเลยนะครับกุ้งสุดยอด
ครับผม
อย่างเก่งขอบอก
อืม
ครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
อ่า คุณจุกจากสุพรรณบุรีสองพี่น้อง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปที่พิษณุโลกครับคุณอมรินทร์
อืม
คุณอมรินทร์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์เล็กด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณอมรินทร์อยู่อำเภออะไร
อ่า อำเภอวังทองครับ
วังทอง
วังทอง เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้ที่วังทอง
ก็เงียบๆอยู่ครับไม่มีอะไร
เงียบๆ
<laughs>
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 อ่าอาจารย์เมื่อสองวันก่อนนี้
ไม่ทำให้มัน อ่า
ที่มีตัวแทนที่เขามานั่งคุยกับอาจารย์นะที่เขาบอกว่าตอนเย็นฉีดยาอ่าฉีดยาไปเนี่ยแล้วที่ว่าตอนเช้าเป็นหิมะเกาะใบน่ะ
ครับ
อ่าผมอยากจะรู้ว่าเขาใช้อัตราส่วนอะไรเท่าไหร่หรืออัตราส่วนตามปกติเนี่ยครับ
ตามปกติครับหนอนหนังเหนียวครับผม
โอ้
หนอนหนังเหนียว ตัวเป็นลักษณะคล้ายๆวันนั้นเมื่อวานของอบตชัยวัฒน์เนาะ
วันวันก่อนครับน่าจะเป็นวัน
ใช่ค่ะ อืม
อบตชัยวัฒน์ครับ
ก่อน อืมนั่นนะครับ
อ่าฮะ
ผมนึกว่าโอ้โหได้ผลไวดีขนาดนั้นเลยเหรอฉีดตอนเย็นพอตอนเช้าขึ้นมาตายบนไวโอ้ยผมแบบ
ไม่มันได้ผลตั้งแต่ก่อนแล้วเพราะว่ามันขึ้นมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
โอ้
ครับผมคือเขาฉีดเย็นเจียนมืดเนี่ยมันกำลังออกหากิน
ค่ะ
เข้าใจไหมเขาไม่ได้มาฉีดสี่โมงอย่างเรานะ
อืม ครับผม อืมครับ
เขาฉีดเกือบห้าโมงแล้วพอฉีดมันก็มืดไปกันเนี่ยมันก็ปูหนีขึ้นมาแล้ว พอหนีขึ้นมาเนี่ยมันก็งวงเงียแล้วมันไม่ไหวมันก็ไปหยุดอยู่ตรงปลายเหมือนพี่วิเชียรพูดเมื่อคืนเนี่ยจำได้ปะ
อืม
ครับ
อ่าพี่วิเชียรของแกเขาฉีดเนี่ย พอแค่ฉีดปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนเห็นหนอนขึ้นมาหนีขึ้นมาเขาก็บอกวิเชียรตายแล้ว เพราะหนอนกินยันยอดเขาคิดอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ครับมันหนีขึ้นมา
มันหมด มันหนีขึ้นมาแล้วก็หมดแรงอ่าค่ะอืม
ใช่ หายใจไม่ออก
ใช่ค่ะ
หมดแรง
อืม
นะครับแล้วก็พอเขาตายพวกนี้พอเขาตายเนี่ยเนื่องจากตัวเขาในในตัวเขาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นน้ำ
อืมครับผม
นะครับพอถึงเวลาเสร็จแล้วที่มันเป็นขาวๆเพราะบางทีพอเขาก็ดูดเอาไอ้ตัวพวกเอ็มฟาสเราไปอะไรเราไป
ค่ะสูญเสียน้ำ
สูญเสียน้ำด้วยอะไรด้วยเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
มันก็จะช่วยทำให้ เขาเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ
ทำไมเราเรามองดูว่ามันผิดปกติหรือว่าสิ้นดีเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ครับผมคิดว่าโอ้โหมันทำไมได้ผลไวไวจัง
<laughs>
นี่ครับ
เลยอะไรอย่างงี้ครับ
นี่ครับหนอนหนังเหนียวที่ว่า ของคุณเป็นหนอนอะไรอ่ะ
ผมมันมักจะเป็นไอ้หนอนม้วนใบครับที่กัดใบแล้วไปนอนลอยอยู่บนน้ำอะครับอาจารย์
โอ้อันนั้นคุณต้องเอาน้ำออก
อืม อืม
วิธีการแก้คนละเรื่องหนอนคนละประเภท อย่างนั้นคุณจะต้องเอาน้ำออกจากนาเสร็จแล้วค่อยฉีดยา
อืม
หนอนที่คุณว่าอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกมี
แล้ว
ค่ะ
อีก
อืม
ฮะอาจารย์แล้วถ้าอย่างข้าวมันมันโตมันท้องแล้วครับเงี้ยแล้วพอปล่อยน้ำออกมันฉีดไม่โดนถึงพื้นนะครับมันจะโดนตัวมันไหมอาจารย์
ถ้าอย่างนั้นคุณจะแก้ไม่ได้ครับ
เหรอ
เพราะคุณมีน้ำแล้วคุณจะฉีดโดนตัวมันไหมล่ะ
อืม
มันยิ่งไปใหญ่เลยทีนี้มันเดินทางไปง่ายกว่าเดิมเพราะมันไปทางน้ำ
อาศัยน้ำในการเดินทางค่ะ
เออเฮ้อ
พูดถึงถ้าว่าปล่อยน้ำออกแล้วครับอาจารย์
ฮะ
พูดถึงถ้าว่าปล่อยน้ำออกแล้วครับแล้วก็ข้าวมันโตอะครับ
ไปปล่อยน้ำออกถ้าเกิดคุณจะฉีดมันเนี่ยคุณก็ต้องเขาเรียกแหวกต้นฉีดคุณเข้าใจป่ะ
ครับ อ๋อ
อย่างต้นมันอยู่ใช่ไหมคุณก็เอาหัวฉีดเนี่ย แหวกเข้าไปที่ต้นเพื่อเอาลงโคน
อืม
ปัญหามันก็คือว่าเราพร้อมที่จะแก้ปัญหานั้นหรือเปล่าต่างหาก ถ้าเราพร้อมที่จะแก้ปัญหานั้นมันก็จบ นะครับ ประเด็นก็คือว่าบางทีพวกเราคิดว่าโอ้โหมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะภาระ
อืม
พอมันเป็นภาระเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยอย่างเนี้ย ของคุณเจอหนอนในนี่มันแลอันนี้มันแลไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ดูอันชัด นะครับ เนี่ยลักษณะของคุณคือหนอนที่มันอยู่ในหลอดแบบนี้ ถูกไหม
ครับผม
อ่าเวลาจริงตัวมันอยู่ในนี้
ครับ
พอตัวมันอยู่ในนี้เสร็จแล้วเนี่ยถึงเวลาเสร็จแล้วเนี่ย มันอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็โผล่ตัวขึ้นมาครึ่งตัวแล้วก็กระดึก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 มันก็ไปเป็นหางเรือเลย
อืมค่ะ
อ่าพอมันเป็นหางเรืออย่างนั้นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปชนต้นอื่นพอชนเสร็จเย็นๆมันก็ออกจากหลอดนั้นแล้วขึ้นไปกินต้นอื่น
อืม
หน้าที่เราคือทำให้มันเดินทางไม่ได้พอมันเดินทางไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องออกจากหลอดมาแล้วก็เดินไปเพื่อที่จะไปขึ้นต้นอื่น
ค่ะ
แล้วเวลามันขึ้นไปกินนะมันไม่ได้กินที่โคนนะมันไปกินที่ใบยอดนะ
อืม
ครับ
นะครับพอมันกินที่ใบยอดพอมันขึ้นไปเราฉีดยาถามว่าเอาน้ำออกคุณฉีดเย็นไม่ได้ไปฉีดตรงโคนเยอะนะคุณฉีดต้นนี่แหละ แต่โดนตัวเพราะมันจะออกจากหลอดแล้วขึ้นต้น เข้าใจป่ะ
อืมครับผม
เออไอ้แหวกแหวกนี่คือเอาให้ชัดเจนไง
อืมครับ
อืม พอมันขึ้นต้นปุ๊บเราฉีดมันมันก็จบทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณกลัวว่ามันจะ ไม่ทั่วถึงไม่อะไรคุณก็ปรับฝอยมั่งอะไรมั่งก็มันจะช่วยได้เยอะพอควร แต่คุณต้องฉีดจี้ พวกเราฉีดยาฉีดพุ่งไปนู่นสามเมตรห้าเมตรด้วยนะ
<laughs>
ใช่ไหม
ครับผม
เออถ้าฉีดอย่างนั้นน่ะไม่ไหว ก็มันจะไม่เห็นผล นะครับฉีดจี้ๆหน่อย สามสิบองศาเลย จากแขนเราในแขนเรากับตัวเนี่ยพื้นเนี่ยหักสามสิบองศาลงพื้นลงต้นลงยอดไปเลย
อืมครับผม
นะครับ
ครับ
ถึงจะเอาอยู่การฉีดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คุณต้องฉีดแบบนี้ ไม่งั้นคุณเอามาอยู่บางทีก็ร้องโอ้ยฉีดแล้วไม่เห็นได้ผลฉีดพาด
อืม
คือเราไม่ไม่ค่อยสนใจกระบวนการการใช้ไง เพียงแต่สักจะใช้ว่าใช้แล้วใช้แล้ว ได้ผลไม่ได้ผลมันอยู่ที่วิธีการ คุณไปฉีดคุณสังเกตมันเขาฉีดกันอย่างเงี้ย ถูกไหม
ครับผม
พอฉีดอย่างนี้ไปมันพุ่งปุ้ง แล้วคุณก็จะเห็นนะรอยมันพุ่งปุ๊บคุณจะเห็นฝอยมันลงอย่างนี้ถูกไหม
ครับ
พอมันลงเสร็จแล้วใบข้าวของคุณนะมันเป็นใบงุ้มซะส่วนใหญ่แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรชอบให้สี่สิบหกเยอะใบก็สุม มันก็ลงบนใบไหลลงโดนตัวหนอนไหมล่ะ
อืม
อืม
พอไม่โดนตัวหนอนก็ไม่ตาย พอไม่ตายคุณก็ด่ายา
อืม
<laughs>
ไม่มีใครด่าตัวเองเออเราทำผิดวิธีวะ
<laughs> ค่ะ
จริงไหม
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
เป๊ะแหละ เรื่องนี้ละเป๊ะละ เชื่อผมและคุณอมรินทร์ แล้วตอนนี้ ของคุณมีปัญหาเรื่องหนอนเหรอ
อืม ไม่มีครับแต่ว่าแปลงข้างๆเขาไม่มี ผมก็เลยกลัวว่ากลัวผมจะเป็นมั่ง
คุณจะเที่ยวไปบอกเขานะเขาว่านะ ฮะ
<laughs>
คุณเที่ยวไปบอกเขาว่านะ
<laughs>
ใช่ป่ะ
ครับ
มึงของมึงดูดีมึงมายุ่งของกู <laughs>
<laughs>
ใช่ป่ะ ไม่หรอกบางทีเราปรารถนาดีเนาะ
เออ
อืม
ครับอ่าอาจารย์
แต่ ครับ
นี่ คือถ้าผมอยากจะเข้าแปลงพันธุ์ข้าวอาจารย์ผมจะต้องเริ่มทำเป็นคนาแปลงใหญ่ตั้งแต่เริ่มที่ว่าทำล้างนาสองหนก่อนเลยหรือเปล่าครับ
สามรุ่นรุ่นที่สามต้องใหญ่ให้ได้
อ๋อแต่แต่ถ้ารุ่นนี้คือเป็นปกติไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่คุณจะเอาตังค์ที่ไหนมาวัดไหวเล่า
โอ้ใช่ครับผมก็ยังคิดอยู่เอ๊ะ
คุณไม่ต้องคิดเลยโทรมาถามเลยไม่เข้าใจโทรถาม
<laughs>
บางทีเรามัวไปคิดอยู่เนาะ
ก็ อ่าก็ผมก็ยังคิดอยู่โหผมต้องใช้ทุนเยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์ถ้าว่าต้องทำเป็นคนาใหญ่แล้วต้องจ้างรถไถใหญ่มาปราบเป็นเบ้งเบียร์ใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหแล้วข้าวเป็นอย่างนี้
อืม โอ้นั่นแหละทุกคน เออทุกคนคิดเหมือนเธอหมดเลย
อืม
ใช่ครับผมก็ยัง จะตกอกตกใจเอ๊ะจะโทรหาอาจารย์เอ๊ะก็เลยกลัวอาจารย์จะว่าเอา
นี่เห็นไหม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 นี่คนหนึ่งเลยว่าอาจารย์เล็ก
อ่า
กลัวอาจารย์จะว่าเอา
ค่ะ
ฉันจะไปว่าอะไรคุณ
<laughs>
ฉันก็บอกโทรเข้ามาโทรเข้ามา
อ๋อถ้างั้นถ้าหากว่า
อาจารย์ อาจารย์ก็เสียงดังเฉยๆ
พอพอผลที่สามที่ว่า จะเข้าไปมันข้าวแล้วเนี่ยค่อยทำเป็นคนาใหญ่ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ถูก แต่ถามว่าพอหนที่สามคุณเพิ่งจะทำคะนาคุณเพิ่งจะปรับหน้าดินมาเป็นคะนาดินในนาคุณก็จะเสื่อมสภาพลงทันที
อืม
เข้าใจป่ะ
อ๋อ
อย่างเก่งก็บอกรุ่นที่สองคุณต้องเริ่มทำแล้ว
อ๋อครับ
อืมอ่ะนี่ไอ้หนอนตัวนั้นที่คุณอยากรู้จักมัน ไซส์แนวชัดเจนนี่กันนะนี่นี่ นี่นี่ นะครับเห็นไหม มันอยู่ในหลอดนี่หลอดมันนี่
อืม
อ่าอาจารย์แล้วไอ้อย่างเขตผมนะมันเป็นเขตดินดินทรายดินแดงเนี่ยครับแล้วควรจะทำข้าวพันธุ์อะไรครับอาจารย์ที่เข้าโครงการอาจารย์ได้อะ
ครับ ได้ทุกพันแหละถ้าเกิดดินดี ได้ทุกพันธุ์
อืม
พี่น้องเกษตรกรน่ะบางทีเข้าใจ สถานการณ์ของเราเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเนาะ
ครับ
เราพยายามที่จะเอาต้นเหตุนะเป็นตัวไปแก้ปลายเหตุ กำลังจะบอกว่าบางคนบอกเป็นดินทรายก็จะต้องไม่ปลูกนู่นไม่ปลูกนี่แต่เราไม่พยายามทำดินทรายให้มันเป็นดินสมบูรณ์นะ
ค่ะ อืม
แต่วิธีการที่เราสอนอย่างอาจารย์เล็กบอกมาแจ้งมาตั้งแต่ทีแรกที่เราให้ข้อมูลกันมาเนาะใช้หัวเชื้อก็ใช้เอ็มฟาสเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เนื้อดินคุณจะเพิ่ม
ใช่
เหมือนแปลงของพ่ออ่าพ่อท่านเป็นท่านเป็นผมเรียกพ่อท่านเป็นพ่อของอาจารย์ผม
ค่ะ
นะครับอยู่ที่โขกพระนะที่ผมเคยบอก
ค่ะอืม
ปรับหน้าดินใหม่หมดเลยครับดินเป็นทรายหน้าดินเนี้ยแข็งเป๊กเลยแต่โทษครับแข็งแค่นี้แหละ
อืม
ข้างล่างเหยียบพรวก
อ่าค่ะอืม
เป็นคล้ายๆไหม
ครับผม
เออ
อืม
พอเวลาแข็งเนี่ยประเภทจอบฟันสถาน
อ่าฟันไม่เข้าอืมค่ะ
แต่โทษครับพอถึงเวลาพอใช้ไปคุณห้ามเผาฟางเด็ดขาด คุณย่อยฟาง
ครับผมหมักฟางไปคาวแล้วครับอาจารย์เอาหัวเชื้ออาจารย์มาหมักฟางไปคาวนะครับเนี่ยครับที่กำลังทำอยู่
ถูก อ่านี่แหละคุณทำไปแล้วคุณจะได้ดีเอง
อืม อืม
คุณทำเสร็จแล้วเนี่ยพอคุณทำไปมันย่อยไปพอเนื้อดินมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคุณเชื่อผมดิ
ค่ะ อืม
บางแปลงเนี่ยเอาน้ำไม่อยู่เลยนะ แต่พอใช้ของเราปุ๊บน้ำอยู่อ่ะ
อืม ค่ะ
อืม
นี่คือเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นแก้ที่ปลายเหตุอย่าเลย ไอ้แก้ที่ปลายเหตุว่าเฮ้ยหาอะไรมาปลูกมาดูก่อนเผื่อมันไม่ได้ปลูกข้าวปลูกอย่างอื่นก็ต้องสมบูรณ์เหมือนกัน
ค่ะอืม
แล้วคุณจะต้องไปหา ส้มไปหามะนาวที่มันใช้ปลูกกับดินทรายได้เหรอ
อืม
มันไม่ได้ถูกไหม
ครับผม
ผมต้องการข้าวโพดที่ปลูกกับดินปนทราย
อืมค่ะ
<laughs>
ผมจะซื้อมะละกอที่เขาปลูกกับดินปนทราย
อืม
มันไม่ใช่วิธีการผิด แก้ที่ดินก่อนแต่ถามว่าไอ้ไอ้ดินบ้านเราเนี่ยมันมีปนก็จริงนะ แต่จริงๆแล้วความเป็นดินมันอุดมสมบูรณ์กว่าไอ้ทั่วโลกเขาอีกนะ
ค่ะอืม
ที่เราบอกกันว่าโอ้ยมันปนนู่นปนนี่นะมันจะมีปัญหาส่งผลนู่นส่งผลนี่นะ
ค่ะ
มันมันเป็นดินที่มันมีความสมบูรณ์มากกว่าที่อื่นนะคุณอมรินทร์นะ
ครับผม
อืม
อืม
โอเคเนาะ
อืมครับผมครับเดี๋ยวอยาก
ค่ะ
อ่า
รู้อะไรเดี๋ยวโทรหาอาจารย์อีกครับ
ค่ะ
มาเลยน้องแก้วพี่ไม่ว่าแกหรอก
<laughs>
เฮ้ยจะมาบอกกลัวอาจารย์ว่าเดี๋ยวจะตีแก
อาจารย์อาจารย์คงจำไม่ได้ว่าที่ผมเคยโทรไปหาอาจารย์อยู่เมื่อก่อนเนี่ย
จำจำได้
แล้วตอนนี้ผมให้แฟนผมสมัครเป็นตัวแทนไปแล้ว
แล้วก็ไม่ได้สมัคร
อืม
สมัครแล้ว
สมัครยัง
สมัครแล้ว
จริงอะ
จริงครับเมื่อวานก่อนนี้มีภาพขึ้นอยู่ชื่อภัทรศยารักไทยอ่ะแต่ผมดูมาสองวันแล้วเนี่ยไม่มีชื่อขึ้นอีกแล้วอ่ะ
ไม่อยู่ข้างๆอยู่ข้าง
อันนี้ข้างๆเลยครับผมค่อยดูอยู่แต่ว่าวันเมื่อวันก่อนน่ะที่ว่า วันที่อะไรคุณชัยวัฒน์มาอะไรนะอ่ะมีที่เป็นภาพเบลอๆนะที่ว่าไม่แจ่มอ่ะเนี่ยแต่พอมาแจ่มสองวันเนี่ยไม่มีภาพหายไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปเชือดคอมันเลย
อืม อำเภอวังทองเหรอคะ
ครับอำเภอวังทองครับ
อืมอาจารย์ลองไปดู
แฟนแฟนอยู่อำเภอวังทองนะ
ครับผม
ค่ะอืม
ไม่มีภาพนะโอเคพี่รับไป
อืม
ครับเพราะว่าผมสมัครไม่ได้ครับผมสมัครแล้วมันไปทับกับคุณสำเริงไง
โอเคน้องแก้ว
อืม
อ๋อก็เลยให้แฟนสมัครเพราะแฟนอยู่คนละที่กัน
ครับผม ครับผม
อืมค่ะ
ดีแล้วน้องดีแล้วดีแล้ว
อืม
ขอบใจมากเลยที่น้องเข้าใจทีมงานเรา
อืม
แต่เดี๋ยวพี่จัดการให้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหน้าใสๆของแฟนจะขึ้นมาโชว์จับ
ครับผม
เนี่ยตอนนี้ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยเราต้องโทษทีมงาน
<laughs> อืม
เพราะทีมงานมัวแต่คุยเรื่องอื่นอยู่เดี๋ยวพี่ต้องอัดพอควร
<laughs>
คนใต้ทำอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม
ครับ ครับผม
โอเคนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับอย่างอีกสายหนึ่งก็จะจะทันไหม
สวัสดีค่ะ
จะดีไหม อ่าคุณสมปองจะรอเราไหม
รอ
รอนะคุณสมปองรอนะ
อืม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกับคุณสมปองจากอยุธยาครับเขามีอะไรจะมาบอกคุณหรืออยากมาถามเราต้องรอสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
รวยด้วยเกษตร